ไฮไลท์วันที่สิ้นเปลืองวันนี้พาเดินเข้าตลาดนะคะ
จ้า
แล้วก็พาไปซื้อของมีเรื่องจะมาชี้แจงอีกแล้วโดนปิดกั้นอีกแล้วไม่มีคนดู สวัสดีตอนเช้าจ้าไม่เช้าค่ะ 10 โมงแล้วดูเวลาผิดค่ะจะ 11 โมงแล้วจ้าจะเที่ยงแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาตลาดนะคะ เราก็มีโอกาสถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ
ร้านนี้นะคะ
คือดีมากเลยค่ะ พ่อค้าก็พูดเพราะด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาขายกุ้งนะคะ มีปลาหมึกมีของสดเยอะเลยค่ะ มีทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ มีหมูยอ มีของต่างๆเลยนะคะ มีของเยอะมาก มีหมูสไลด์ มีหมูสับ มีหมูนุ่มด้วยค่ะ มีปูม้า มีหอย มีอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากเลยค่ะ กุ้งก็มีแต่ตัวสีสวยเลยนะคะ แนะนำให้เลยนะคะพ่อค้าเขาก็ให้หยิบเลือกเอาเองเลยนะคะ
คะ
ว่าจะเลือกตัวสวยๆแบบไหนก็หยิบเอาเลยนะคะ แต่ดูแม่จ๋าเขาสิคะ กลัวมือเปื้อนจ้า แต่พ่อค้าก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ มีที่ล้างมือให้อยู่จ้า นี่นะคะ แม่จ๋าก็มาซื้อกุ้งนะคะ แล้วก็ได้ทั้งหมูต่างๆนะคะ หมูสไลด์ได้ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ฮอทดอกไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้หลายอย่างเลยนะคะ ได้ซี่โครงหมูไปด้วยนะคะ นี่นะคะ หน้าร้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้วุ้นเส้นได้อะไรไปด้วยนะ ได้ปลาหมึกไปด้วยค่ะ เพราะว่าเขาขายราคาดีมาก แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ไว้ทำสุกี้จ้า แล้วต่อมานะคะ เราก็จะพาทุกคนไปตระเวนหาของกินค่ะ ได้ชานมบาวชูก้ามาค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมคะ เพราะว่าสั่งก็เรียกแค่ชานมค่ะ ไม่ได้สนใจชื่อ มาค่ะ ได้เครื่องดื่มเย็นๆไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมากินหม่าล่าร้านประจำกันจ้า หม่าล่าจ้า หม่าล่าร้านนี้นะคะ คือจับต้องได้เหมือนกันจ้า ราคา 5 บาท 10 บาทจ้า อร่อยมากเลยนะคะ คือมาถึงตลาดทีไรไม่เห็นหม่าล่าก็คือจะร้องไห้นะคะ คือเขาก็ขี่ขายไปเรื่อยนะคะ ไม่ก็ค่ะ เขาจะไปจอดขายอยู่ที่หน้าตลาด ไม่งั้นก็จะหน้าโลตัสเล็กนะคะ แล้วก็จับมาเลยค่ะ
คะ
10 ไม้ แล้วพี่เขาก็ใจดีด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อ 10 ไม้ 50 บาทใช่ไหมคะ เขาจะแถม 1 ไม้จ้า แล้วก็จับมาเลยค่ะ 10 ไม้รัวๆ นี่นะคะ พี่เขาก็จะเอามาย่างเนยก่อนนะคะ มาทาเนยก่อนนะคะ แล้วก็จะไปย่างแบบนี้เลยนะคะ พอย่างจนสุกแล้วก็ค่อยจะมาทาซอสของเขานะคะ เป็นซอสหม่าล่านะคะ แล้วก็คลุกกับพริกเหมือนอาราบิก้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกไปว่าอะไรนะคะ คือกินอย่างเดียวจ้า ระหว่างซื้อก็เมาท์มอยไปด้วยนะคะ พี่แกก็เมาท์มอยเรื่องส้มตำนะคะ ว่าแกสั่งส้มตำมา คือร้านนี้อร่อยมาก แต่พอถามแกว่าร้านไหนแกก็บอกว่าแกไม่รู้จ้า ร้านก็อยู่หน้าตลาดนะคะ แม่จ๋าก็เลยเดินเข้าโลตัสไปเลย แม่จ๋าบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อเห็ดหอมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าเดินออกมาเต็มเลยจ้า เราก็จะมารีวิวของให้ดูนะคะ เราก็ได้มาเยอะเลยนะคะ ทั้งไข่เค็ม ทั้งเห็ดเข็มทอง ทั้งผักต่างๆ ทั้งหมูสไลด์ ทั้งของที่เราไปซื้อในตลาดสดแล้วก็ในโลตัสนะคะ คือเยอะมากเลยจ้า มีนมด้วยนะคะ มีน้ำมันพืช มีของใช้ในบ้านนะคะ เอาไว้มาทำยำแล้วก็สุกี้นะ มาค่ะ กลับมาหิวๆเลยนะคะ ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ จะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกินกันจ้า เริ่มแรกนะคะ เราว่าจะมาทอดลูกชิ้นกินกับส้มตำนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ให้เด็กๆ น้องมะปรางแล้วก็น้องกัปตันกลับมากินหลังเลิกเรียนจ้า ซื้อมาทั้งสองลูกชิ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นไก่นะคะ แล้วก็จะมาปาดลูกชิ้นไก่กับลูกชิ้นหมูเลยนะคะ มันจะได้เอาไปทอดมันจะได้แบบสุกข้างในด้วยนะ ก็จะเป็นลายดอกไม้สวยงามด้วยนะคะ เวลามันแตกบานออกนะคะ คือกล้องเรามีตัวเดียวเราก็เลยชอบถ่ายสลับไปสลับมานะคะ ก็ไปถ่ายแม่เอยถ่ายตัวเองเอยนะคะ แต่กว่าจะได้กินก็คือนานอยู่นะ แต่ก็ดีนะคะที่แม่จ๋ามาช่วยทำ แม่จ๋าก็ทำส้มตำฝีมือแม่จ๋าไม่ถึง 30 นาทีก็ได้กินแล้วจ้า แต่ถ้าทำคนเดียวก็คือ 2 ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมจ้า มาจ้า มาตั้งกระทะทอดลูกชิ้นกันเลยนะจ้า เมนูนี้ก็คือเปลืองน้ำมันมากจ้ะแม่ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แต่ว่าน้ำมันไม่พอไม่เป็นไรค่ะ เราซื้อมาอยู่มาเปิดขวดใหม่ใส่กันนะคะ แล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ แนะนำให้ใส่ตอนน้ำมันร้อนนะคะ ไม่ต้องใส่แบบใจร้อนแบบเรานะ ไม่นั้นมันจะอมน้ำมัน แต่มันก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราใส่ตอนที่น้ำมันกำลังร้อนพอดี แล้วก็คนไปคนมาพูดผิดค่ะ พลิกไปพลิกมาค่ะ แต่ว่าไม่ต้องพลิกบ่อยก็ได้นะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันจะไม่สุก แล้วก็พลิกบ่อยๆอยู่นะ ก็พลิกแบบพอดีพอดีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกระทะนะ ทอดลูกชิ้นนี้ไม่กระเด็นนะคะ ไม่เหมือนทอดปลากับทอดไข่ดาวนะ ระหว่างพูดไปนะคะ เราก็จะมีโอกาสมาพูดเรื่องคลิปกันนะคะ คลิปนี้ก็คือคลิปที่ 14 แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มีช็อตวิดีโอสั้นที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คือวิดีโอสั้นนั้นก็คือวิดีโอเดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้นะคะ เป็นวิดีโอที่เราอัปโหลดนะคะ ให้ทุกคนดูก็คือการกินมาม่าดึกนะคะ เราอัปโหลดไปถึง 3 ครั้งถึง 4 ครั้งเลยนะคะ คือแทบจะไม่มีคนดูเลย ปกติคนดูเป็นร้อยนะคะ อันนี้คนดูแค่ 3 คนนะคะ ไม่ถึง 5 คนด้วยซ้ำ ใครที่ยังไม่เห็นอย่าลืมไปดูให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าอัปโหลดไป 1 วันแล้วยังยอดวิวแค่ 3 คนนะคะ ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนนะคะ แล้วก็แบบพยายามแก้ไขแล้วแต่มันก็แบบผิดพลาดตรงไหนนะคะค่ะอย่าเพิ่งท้อค่ะ
มาค่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูส้มตำอร่อยอร่อยฝีมือแม่จ๋าค่ะ แม่จ๋าก็ตำแบบธรรมดาเลยนะคะ ใส่ผงนัวไปเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีผงนัวก็ไม่แซ่บจ้าตามไปด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วย ใส่มะเขือเคือนะคะ มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ เราตำแบบจัดเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปช็อปมา ตามที่จริงวันก่อนเราก็เพิ่งไปเดินตลาดแถวบ้านมานะคะ ก็ได้ของมาเต็มตู้เย็นเลย แต่ว่าเราก็ไปอีกรอบนะคะ คือตู้เย็นแทบจะไม่พอใส่นะคะ ส้มตำก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ชิมดูก็อุ๊ยกินได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเอากุ้งมาใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราตำกุ้งสดนะคะ กุ้งก็คือเป็นกุ้งที่เราไปช็อปมานะคะ ทุกคนก็จะเห็นตอนที่เราพูดเมาท์มอยเรื่องคลิปอยู่นะคะ หนูก็จะเป็นคนที่ตัดหัวกุ้งออกแล้วก็แกะกุ้งออกใช่ไหมคะ ส่วนแม่จ๋าก็จะมาเอาขี้มันออกก่อนนะคะ ก็คือการผ่าหลังมันนะคะ แล้วก็จะเอาเส้นสีดำๆออกนะคะ แล้วก็จะไปล้างทำความสะอาดนะคะ คือก็อย่างว่าค่ะ กล้องเรามีตัวเดียวค่ะ เราก็เลยต้องถ่ายวกไปวนมานะคะ แต่ละคนคือทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดูสิคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะมื้อนี้นะคะ
ค่ะ
ก็กินกัน3คนนะคะ น้องก็ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้น้องเปิดเทอมวันแรกค่ะ แต่หนูยังไม่เปิดนะคะ หนูอีก3วันถึงจะเปิดค่ะ หนูเปิดวันที่18ค่ะ น้องเปิดวันที่15นะคะ เราก็กินกัน3คนนะคะ ก็จะเป็นพ่อแม่แล้วก็หนูเองนะคะ นี่นะคะ ก็วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ได้กินอยู่นะคะ ก็จะใส่กุ้งสดลงไปเป็นอันสุดท้าย โคเลโคเลคนให้มันเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถาดกินกันเลยนะคะ ไปเรียกพ่อมากินก่อนนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ขอเสียงคนอยากกินหน่อย นี่นะคะ พ่อจ๋าก็มาแล้วนะคะ แม่จ๋าก็มาแล้ว มากินส้มตำกันจ้า แซ่บๆจ้า